สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ พามาเก็บพุทรากันนะครับวันนี้ นะลูกใหญ่ๆครับลูกใหญ่ๆ พุทราสามรสลูกใหญ่ๆนะ น่าทานมากเลยครับเนี่ย นะขนาดนี้เก็บได้เลยครับ ถ้าสุกงอมวันนี้เขาจะ ร่วงหล่นนะนาน ลงไปแล้วครับ อันนี้ค่อนข้างจะเหนียวดึงยาก ตัวร่วงง่ายก็ง่ายครับ เก็บพุทรากันครับ กำลังสวยงามครับ ลูกใหญ่ น่าทานมากครับกรอบ นะที่นี่ปลอดสารครับเรากางมุ้งนะ ลูกขาวๆนี่ก็เก็บได้ครับ เขาจะร่วงง่ายมาก จะมีรอยแมลงแทะนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นหนอนนะครับ สังเกตถ้า พุทราหรือผลไม้นะมีรอยนกหรือรอยสัตว์อื่นแทะเนี่ยแสดงว่า เขาจะอร่อยนะฮะอร่อยไม่เป็นพิษ นะไม่เป็นพิษไม่มีพิษนะฮะ เพราะฉะนั้น สัตว์โดยธรรมชาติเขาจะรู้ นะตัวไหนที่กินได้ นะตัวไหนที่กินไม่ได้นะเขาจะรู้นะครับเนี่ยสังเกตตัวนี้ อันนี้เป็นรอยแทะนะฮะ ลูกไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่มีรอยกัดแทะและไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะครับ นะ เป็นตัวสัตว์ตัวไหนไม่แน่ใจนะครับเห็นแต่มีแต่รอยแทะนะ ค่อนข้างจะมีเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ละต้น นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะกำจัดแมลงอะไรต่างนะครับ ก็เลยจะมีพวกสัตว์พวก บ้งพวกอะไรเนี่ยนะฮะกัดแทะ นะ ผลที่ดีก็มีครับ นะ ลูกใหญ่ลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้เก็บได้ นะ วันนี้พาท่านผู้ชมนะมา ชม มาเก็บพุทรากันครับ อันนี้เหลืองพอได้ครับนะอีกพรุ่งนี้ก็จะเหลืองกว่านี้นะครับนะ พรุ่งนี้ก็จะเหลืองกว่านี้ นะเดี๋ยวเรามาเลือก ลูกที่เหลืองๆนะฮะแก่จัดๆนะเพราะรสชาติเขาจะอร่อยครับ จะหวานกรอบนะครับ จะไม่มีรสฝาด นะ เดี๋ยวมาเก็บกันครับเดี๋ยวมาเก็บกัน ช่วงนี้จะมีฝนตกนะฮะค่อนข้างจะ ทุกวันนะครับปรากฏว่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับ พุทรานะฮะ ทำให้ นะผลผลิตนะร่วงหล่นพื้นนะครับ นะ บางลูกก็ยังลูกไม่ใหญ่นะฮะไม่แก่ยังไม่แก่นะ พวกนี้ นะ จะหล่นนะครับค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะอย่างพวกนี้หล่นมานะก็จะมีพวกสัตว์นะเลื้อยคลานนะอาจจะเป็นพวกกิ้งกือหรือ พวกจิ้งหรีดนะครับ กัดแทะ นะ พวกแมลงพวกบงต่างๆนะฮะ กัดแทะนะครับ นะถ้าลงพื้นก็จะโดนกัดแทะนะอย่างนี้ นะ ไม่แน่ใจว่าสัตว์ ประเภทไหนนะครับเพราะว่าเราเห็นแต่รอยแทะนะฮะแต่ไม่เห็นตัว ครับ เสียหายค่อนข้างพอสมควรครับ ถ้าเจอฝนตกนะฮะทุกวันทุกวันนะครับ อาจจะหล่นอย่างเงี้ยนะฮะ เยอะเลย นะครับ หล่นมาก็จะโดน นะแมลงแทะนะครับ นะครับ ก็จะได้รับความเสียหายอยู่พอสมควรครับ สังเกต นะหล่น ถ้าลูกใหญ่นะฮะแก่แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้นะแต่ส่วนมากก็ ยังไม่ได้ที่ครับยังไม่ได้ที่ นะยังโตไม่ได้ที่เลยนะครับ นะ ค่อนข้างจะได้รับความเสียหายอยู่นะฮะ เหลืองขนาดนี้เก็บได้ครับเก็บได้ อันนี้สุกงอม นะสุกงอมก็จะออกสีน้ำตาลนะครับ แล้วตรงตูดตรงนี้นะฮะตรงก้นตรงนี้ นะเขาจะช้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บนะเก็บก่อนที่เขาจะ สุกงอมอย่างนี้ นะครับ เหลือง เหลืองก็เก็บได้แล้วครับ นะไม่ต้องรอให้งอมครับ เพราะว่า ถ้างอมนี่เก็บแล้ว ทานได้เลยนะทานเลย นะถ้าเราไปส่งลูกค้านี่ก็จะเสียหายนะครับส่งลูกค้าไม่ได้ นะ พวกนี้ เก็บได้เลยครับ พวกนี้พอเก็บได้ครับ อย่างชุดนี้นะก็คงอีกไม่กี่วันนะ 4-5 วัน นะครับ ก็จะทยอยนะเหลืองนะครับ สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะฮะ ก็มากองรวมกันอยู่เนี่ยฮะ กิ่งดกก็ดกนะครับ ก็จะ นะทยอยกัน นะแก่สุกนะครับ ตัวไหนสุกก่อนนะแก่ก่อนเราก็จะเก็บก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ก็โอเค นะฮะ ออกเหลืองๆนะครับ ถ้าเหลืองๆก็รสชาติก็จะอร่อยครับ นะเดี๋ยวทยอยเก็บเรื่อยๆนะครับ วันเว้นวันนะฮะวันเว้นวันนะครับ ตอนนี้ นะเหลืองค่อนข้างจะเยอะนะครับ พอดีเราเว้นไปวันหนึ่งนะครับเก็บวันเว้นวันนะฮะ เนี่ยสีสันสวยงามมาก อย่างนี้จะหวานอร่อยนะครับหวานกรอบอร่อยนะ รสมีรสหวานนะฮะ อ่ะหล่นละ รสหวานเปรี้ยวอมเปรี้ยวนิดๆนะฮะ นะฝาดนี่ ไม่มีนะฝาดไม่มีนะ จากพุทรา3รสก็จะเหลืออยู่2รสนะ นะครับ จาก3รสก็จะเหลืออยู่2รสนะก็คือรสหวานนะเข้มข้นแล้วก็ อมเปรี้ยวนิดๆนะฮะส่วนรสฝาดนี่ตัดทิ้งไปได้เลย นะครับ ลูกใหญ่สวยงามนะลูกใหญ่สวยงามเนื้อเยอะเยอะเนื้อเยอะนะเนื้อหนามากนะครับ นะ อันนี้คือพุทรา3รสนะ ปลอดสารนะครับ เราไม่ได้ใช้ยากำจัดนะแมลงนะครับ เพราะเราใช้ วิธีกางมุ้งเอานะครับทั้งแปลง นะเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนครับ ใครอยู่ใกล้เรือนเคียงนะ สามารถที่จะ มาชิมได้นะฮะที่สวน นะครับ มาดูได้นะครับ ว่าปลอดภัยไร้สารเคมีแค่ไหนนะฮะ เนี่ยเหลืองสวยงามมากนะครับเหลืองสวยงามมาก อันนี้ นะจะงอมแล้วอย่างเงี้ยจะหวานเลยนะครับเปรี้ยวนี่แทบจะตัดทิ้งไปได้เลยครับ เพราะว่าถ้าตูดออกสี นะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะสีส้มๆน้ำตาลเนี่ยนะตัวนี้แสดงว่าจะเริ่มงอมนะ ถ้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะ ครับ อันนี้อร่อยครับอร่อย ท่านใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงครับ อำเภอบ้านด่านนะอำเภอบ้านด่านนะ พิกัดหมู่10ตำบลปราสาทนะครับ อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะ พิกัดของสวนนะครับ เข้ามา ชิมได้เลยครับเข้ามาชิมฟรีครับชิมฟรี นะครับ หล่นละ ขณะนี้เก็บได้ครับเก็บได้ ลูกใหญ่ๆครับ เก็บเลยครับเก็บเลย เหลืองสวยงามครับเหลืองสวยงามมาก นะครับ น่าทานครับน่าทานครับ เก็บได้หมดเลยครับเนี่ย แก่จัดแล้วครับ สวยงามสวยงาม ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ อย่างนี้กรอบหวานอร่อยมากครับ สวยงามครับ จะเต็มถังแล้ว เต็มถังแล้วครับนี่ เดี๋ยวเอาไป เทก่อนครับเดี๋ยวมาเก็บอีกรอบอีกซีกหนึ่งนะ ตรงนี้ลูกสวยครับ1 2 3 4 5 6นะฮะ6เรียงแถวกันเลยครับ ตัวนี้ นะได้ทั้ง6ลูกเลยครับ โอ้สวยงามมาก โอ้ท่านผู้ชม เหลืองอลามนะฮะเหลืองงามอลามสวย นะฮะ โอ้อย่างนี้กรอบอร่อยแน่เลยนะฮะเดี๋ยวจะชิมให้ชมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อน นะ5-6 ลูก สวยงามมากครับ เหลืองอลามเลยเหลืองอลามเลยฮะ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวชิมให้ฟังครับมาจบที่การชิมนะฮะอีกแล้วนะว่าปลอดสารจริงหรือเปล่ากล้ากินให้ฟังหรือเปล่าให้ชมหรือเปล่านะฮะจัดเลย นะครับแน่ เอาสวยๆงามๆนี่แหละ นี่ครับ ฟังเสียงนะครับ นี่เลย เนื้อหนามากครับ เม็ดเล็กนิดเดียว รสหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะฮะ ฝาดไม่มีฮะ จะเหลือแค่2รส จริงๆคือพันสามรสฮะ แต่ตอนนี้กลายพันธุ์ฮะเหลืออยู่แค่2รสนะรสหวานกับรสเปรี้ยว นะครับอร่อยมาก นะฮะ ใครได้ชิมแล้วจะติดใจครับ อันนี้เต็มถังอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปเก็บอีกแล้ว นะครับที่เหลือ อร่อยครับท่านผู้ชม ใครอยู่ใกล้สวนก็มาชิมได้เลยนะฮะ พิกัดสวนอยู่ที่ หมู่10นะตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์นะฮะบุรีรัมย์นะจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ เป็นพุทราที่ปลอดสารหน้าเรากลางมุ้งนะครับรสชาติอร่อยหวานกรอบนะครับ นะมาชมมาชิมได้เลยครับชิมฟรีครับชิมฟรี <laughs> นะที่เหลือ เหลือเม็ดนิดเดียวฮะ อร่อยครับอร่อยนะ ลูกก็ใหญ่ฮะสีเหลือง สีเหลืองสวยมาก เหลืองสวยมากเลย ครับ อันนี้ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่นะ สนใจติดต่อมาได้นะ ตามเบอร์โทรท้ายคลิปนะ ครับ มีบริการ นะส่ง เดลิเวอรี่นะฮะ ติดต่อมาได้ครับ ตามเบอร์โทรท้ายคลิปนะฮะ หรือใครอยู่ใกล้ก็ มาชิมที่สวนได้ นะครับพุทราสามรสสองรสนั่นเองนะ เดี๋ยวเก็บต่อครับเดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อนนะฮะเดี๋ยวเก็บต่อไปฮะจะเริ่มค่ำแล้ว นะครับ ขอฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยฮะเอาไว้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะจะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของช่องงึดงานเกษตรในครั้งต่อไปนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ